ลูกหลานพมโอนนะแต่ละคนละคนเอาลูกโอกออออนิวออลีนเอากลับบ้านด้วยเราเอากลับบ้านด้วยเด็กเออถ่ายให้ครบทุกคนเลยเนี่ย ไฟ์สดหน่อยสิมาแล้วดูสิเดียวอยู่หน้าเต็มดูสิเดียโอ้โหพี่น้องตระกูลพมโอนทั้งนั้นเลยเนี่ยแต่ละคนมีแต่พี่น้องผ่อนคลา่อนคลครับเออนี่มากระทวนหน้าครับไปเรียบผ่านไปแล้วพี่ผ่านมาโดน